ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่ 41 พวกเราต้องเริ่มโจมตีก่อน ซุนเฟยรับรู้ได้ถึงสายตาของทุกคนที่จับจ้องมาที่เขา เขาจึงแสดงรอยยิ้มให้ความมั่นใจแก่ทหารและพลเรือนที่กระวนกระวายใจเขาโบกมือเรียกบรูคและเพียรให้ทั้งสองคนที่อยู่ตรงด้านล่างหอประตูเมืองให้ขึ้นมาหาเขา และเมินเฉยต่อพัสดีโอเลเก้ที่พยายามดึงดูดความสนใจกับตัวเองและไม่สนใจเลขานุการบาเซิลที่ยืนอยู่ตำแหน่งด้านหลังไม่ไกลจากตัวเอง นี่เป็นสัญญาณที่ผิดปกติที่เห็นชัดเจน ถึงแม้ว่าพวกชาวบ้านจะไม่รู้อะไร แต่เมื่อเห็นแบบนี้ก็พอจะเข้าใจว่าโอเลเกและบาเซิลอดีตสองขุนนางที่เรืองอำนาจของเมืองแซมบอร์ด เกรงว่าเมื่อเผชิญหน้ากับราชาอเล็กซานเดอร์ในอนาคตพวกเขาคงต้องสูญเสียอำนาจไปแน่ๆ รุกบอกการเคลื่อนไหวของศัตรูในระหว่างนี้มาสิ ซุนเฟยถามเบาๆขณะที่เดินไปหยุดอยู่ตรงด้านหน้ากำแพงเมืองก่อนจะลูบเบาๆไปบนหินที่เต็มไปด้วยรอยดาบรอยกระบี่แล้วทอดสายตาไปมองข้าศึกที่อยู่นอกเมือง ฟาบาทในระหว่าง4 ชั่วโมงที่พระองค์พักผ่อนอยู่นั้นไม่รู้ว่าทำไมพวกข้าศึกถึงไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆไม่แม้แต่จะขยับสักนิดหรือจะแกล้งทำทีจู่โจมก่อกวนเราสักครั้งก็ไม่มี เหมือนกับว่ากำลังรออะไรอยู่แต่ พูดถึงตรงนี้บรูคก็ชี้นิ้วไปตรงตำแหน่งไกลๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลว่า พวกมันยังเหลือบันไดยึดเมืองอีก3 อันและมีอุปกรณ์โจมตีเมืองเร่งด่วนอย่างอื่นอีกจำนวนหนึ่งซึ่งทั้งหมดเคลื่อนย้ายมาตรงสะพานหินแล้ว พวกมันมีการเตรียมการที่ดีมากทั้งยังทุ่มกำลังทหารเพิ่มมากกว่าเมื่อ 3-4 วันก่อนเสียอีกหากพวกมันเปิดฉากโจมตี พวกเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ไม่เคยมีมาก่อน ซุนเฟยมองตามนิ้วที่บรูคชี้ เห็นรูปแบบกระบวนทัพของข้าศึกเกราะดำที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พลโล่จำนวน100 คนยังคงอยู่หน้าสุดของกองกำลังทั้งหมดและมีระยะห่างระหว่างเมืองแซมบอร์ดกับชายฝั่งตอนเหนือไม่กี่ก้าว เหมือนกับเป็นกำแพงยักษ์สีดำที่อยู่ด้านหน้าสุดคอยคุ้มกันกองทัพ แต่ด้านหลังของพลโล่รูปแบบกระบวนทัพก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน พลธนูพลขวานพลหอกทั้ง3ทัพที่อยู่ด้านหลังพลโล่เมื่อช่วงเช้าก็ถอยออกไปเล็กน้อยทหารเกราะดำบางส่วนยกบันไดยึดเมือง3อันไปรออยู่ตรงนั้น ถัดจากนั้นก็เป็นกำแพงไม้กันธนูขนาดใหญ่ 4-5 แผ่นที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งด่วนจากไม้เปียกสีเขียวด้านหลังของกำแพงไม้มีเครื่องยิงหินที่สูงมากกว่า 20 เมตรจำนวน 6 เครื่อง และมีทหารที่แข็งแกร่งมากคอยคุ้มกัน เห็นแบบนี้ ซุนเฟยก็ขมวดคิ้ว เครื่องยิงหินทั้ง6เครื่องนี้เป็นเครื่องมือโจมตีเมืองที่ทรงประสิทธิภาพอย่างมากและมันเป็นภัยคุกคามสูงยิ่งกว่าบันไดยึดเมืองเสียอีก แค่ลากเครื่องยิงหินนี้เข้าใกล้เมืองแซมบอร์ดในระยะ200เมตรไม่ว่ากำแพงเมืองจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนก็สามารถยิงถล่มจนพังได้เพียงยิง20ครั้ง และทหารจำนวนไม่ถึง 1,000 นายบนกำแพงก็จะตายในทันที เห็นได้ชัดว่าครั้งนี้ผู้บัญชาการฝ่ายข้าศึกทุ่มหมดหน้าตักตัดสินใจที่จะทำลายเมืองแซมบอร์ดภายในอึดใจเดียว กำแพงธนูพวกนั้นคงจะเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนี้เพราะบนลำต้นยังมีใบไม้เขียวติดอยู่เลยแต่เครื่องยิงหินทั้ง6เครื่องกลับไม่เคยปรากฏขึ้นในการต่อสู้ก่อนหน้านี้มาก่อน หรือว่าพวกข้าศึกจะมีกำลังเสริมมา คิดถึงจุดนี้ ซุนเฟยก็เลียริมฝีปากอย่างเผลอตัว หากเป็นอย่างที่พูดสงครามนี้แทบจะไม่มีหนทางชนะอะไรเลยหากข้าศึกเริ่มเข้าโจมตีไม่ว่าจะยิงธนูรุนแรงนับไม่ถ้วนอย่างไรก็จะถูกกันด้วยกำแพงไม้พวกนั้นจากนั้น เมื่อไรก็ตามที่ลากเครื่องยิงหินเข้าถึงในระยะยิงของมันเมืองแซมบอร์ดคงจบเห่แน่ๆนี่เป็นสงครามที่อยุติธรรมที่สุดแล้ว นอกจากกำลังพลที่แตกต่างกันแล้วผู้บัญชาการลึกลับฝ่ายศัตรูคนนั้นก็มากด้วยกลยุทธ์และยังมีความระมัดระวังรอบคอบทั้งยังจับจุดอ่อนของเมืองแซมบอร์ดคือกำลังพลไม่พอ เป็นจุดอ่อนที่บรูคและคนอื่นๆหาวิธีกลบจุดอ่อนนี้ไม่ได้ ซุนเฟยเห็นสถานการณ์ที่น่าสิ่วหน้าขวานตรงหน้าก็ขมวดคิ้วน้อยๆบรูคที่อยู่ข้างๆก็มองท่าทีของซุนเฟยด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน มีอะไรก็พูดมาเถิดท่าทางลังเลไม่ใช่ท่าทางที่ผู้บัญชาการใหญ่ของเมืองแซมบอร์ดข้าควรจะมี ซุนเฟยสังเกตเห็นท่าทางของบรูคก็เริ่มพูดหยอกล้อ บรูคเพียงแค่กระซิบที่ข้างหูของซุนเฟย ฝ่าบาทบางทีเมืองแซมบอร์ดคงจะต้านทานไว้ไม่อยู่ข้าและเหล่าทหารรักษาพระองค์ยินดีที่จะอยู่ที่นี่เพื่อยื้อเวลา ให้ท่านแลมพาร์ดและเพียรทั้งสองคนนี้นำทหารยอดฝีมือจำนวนหนึ่งคอยคุ้มกันท่านและท่านแองเจล่าไปด้านหลังเมืองแล้วเสด็จหนีไป ไม่ได้ ซุนเฟยไม่ฟังจนจบก็เอ่ยตัดบทรุกทันที เขาไม่ได้พูดอะไรอีกแต่จากการที่เขาสั่นศีรษะช้าๆบรูคและเพียรต่างมองเห็นถึงปณิธานอันแรงกล้าขององค์ราชาอเล็กซานเดอร์ทั้งสองก็เข้าใจในทันทีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ราชาหนุ่มองค์นี้จะไม่ยอมหลบหนีไปอย่างแน่นอนท่าทางแบบนี้ทำให้ในใจของพวกเขาทั้งปลาบปลื้มทั้งกังวล จะรอแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วข้าตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มโจมตีก่อน ซุนเฟยเคาะนิ้วเบาๆบนก้อนหินกำแพงเมืองและพูดออกมา ประโยคนี้ไม่ต่างอะไรกับฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆดังระเบิดตรงข้างหูพวกเขา เริ่มโจมตีก่อนบรูคและเพียรต่างตกใจในสถานการณ์อันตรายเช่นนี้ด้วยกำลังพลที่แตกต่างกันและวินัยทหารที่ได้กว่าแบบนี้จะให้เป็นฝ่ายรุกโจมตีก่อน หมายความว่าให้ละทิ้งความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของเมืองแซมบอร์ดไปมันเหมือนกับใช้พายแอปเปิลนิ่มๆไปฟาดกับหินภูเขาแข็งๆสามารถจินตนาการถึงชะตากรรมอนาคตได้เลย ฝ่าบาทนี่ไม่ใช่เสี่ยงอันตรายเกินไปหรือขอรับ บรูคพยายามพูดเปลี่ยนความคิดซุนเฟย ไม่มีเวลาแล้ว ซุนเฟยส่ายหน้าก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว หากข้าเดาไม่ผิดหลังผ่านเวลาอาหารเที่ยงไปข้าศึกจะเริ่มเปิดฉากโจมตีทันทีหากต้องการที่จะอยู่รอดในสงครามครั้งนี้พวกเราจำเป็นต้องออกไปโจมตีแบบไม่คาดคิดถ้ายังรอต่อไป เมื่อไรที่ข้าศึกเริ่มโจมตีพวกเราก็มีเพียงความตายที่รออยู่ พูดถึงตรงนี้ ซุนเฟยก็กวาดตามองไปทั้งสองคนอย่างช้าๆมองท่าทางงุนงงของทั้งสองคน ซุนเฟยใช้น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทุ้มนุ่มถามว่า คิดว่าอย่างไรนักรบของข้าพวกเจ้ากล้าที่จะออกไปตะลุยด้วยกันกับข้าแล้วช่วยกันส่งไอ้พวกลูกหมาพวกนั้นลงไปอาบน้ำในแม่น้ำจูลี่ไหม ประโยคเรียบง่ายประโยคเดียวราวกับเป็นคำขอแนะนำจากสหาย แต่ณเวลานี้บรูคและเพียสรู้สึกเลือดในกายกำลังเดือดพล่าน ฝ่าบาทเป็นเกียรติของข้าที่จะได้ร่วมรบกับฝ่าบาท น้ำเสียงของทั้งสองสั่นเครือ ดี ตอนนี้ข้าจำเป็นให้พวกเจ้าไปจัดการสองสามเรื่องก่อนบรูคเจ้าบอกให้ทหารพักชั่วคราวจำไว้ให้เหลือไว้แค่ไม่กี่นายให้คอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของศัตรูอีกอย่างหนึ่ง คัดเลือกนักรบที่เชื่อใจได้สัก20นายให้เร็วที่สุดแล้วพามาพบข้าเพียรเจ้าช่วยข้าไปเตรียมบางอย่างหน่อย ซุนเฟยกระซิบสองสามคำข้างหูเพียรเพียรหันหลังจากไปด้วยความงงงวย เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น ซุนเฟยก็ยืนเงียบๆสักพัก หลังจากที่คิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบในหัวเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่จะเริ่มดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเขาก็หันหลังเดินจากไป ตลอดทางสายตาของเหล่าทหารต่างจ้องมองมาตลอด ซุนเฟยก็เดินมาถึงด้านหน้าของแฟรงค์แลมพาร์ดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองแซมบอร์ด ฝ่าบาท แลมพาร์ดก้มหัวลงเล็กน้อย ในตอนแรกทัศนคติของยอดฝีมืออันดับหนึ่งที่มีต่ออเล็กซานเดอร์ค่อนข้างจะเย็นชาแต่ในที่สุดตอนนี้ก็เริ่มปล่อยวางทัศนคตินั้นและเริ่มพูดคุยกับซุนเฟย ในใจของซุนเฟยรู้สึกปลาบปลื้มมาก เขารู้ว่าการแสดงออกของตนเองก่อนหน้านี้ได้รับการยอมรับจากพี่ชายยอดฝีมือที่แสนเงียบขรึมท่านนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้พึ่งพาพลังที่แข็งแกร่งของพี่ชายยอดฝีมือ ทำให้เมืองแซมบอร์ดสงบสุขและรักษาราชบัลลังก์ของอเล็กซานเดอร์ที่ปัญญาอ่อนได้มั่นคง ซุนเฟยรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากเล่ากันว่าแลมพาร์ดเป็นสหายคนสนิทของราชาองค์ก่อนที่สวรรคตไปแล้ว ดังนั้นสำหรับซุนเฟยแล้วแลมพาร์ดก็ถือว่าเป็นญาติผู้อาวุโสคนหนึ่งเลยทีเดียว ท่านลุงแลมพาร์ดข้าอเล็กซานเดอร์มีเรื่องอยากจะขอความกรุณาจากท่าน ซุนเฟยพูดด้วยความเกรงใจอย่างมาก แลมพาร์ดมองซุนเฟยก่อนจะหันไปมองข้าศึกที่ตั้งมั่นบนสะพานหินที่เหมือนคลื่นกระแสน้ำสีดำนอกเมืองครุ่นคิดอย่างเงียบๆจากนั้นก็ถามว่า ท่านหวังจะให้ข้าช่วยลงมือทำลายเครื่องยิงหินพวกนั้นใช่ไหม ข้ามั่นใจแค่ 30-40 ส่วนว่าสามารถโจมตีทำลายเครื่องพวกนั้นได้สัก 2-3 เครื่อง ทำลายเครื่องยิงหิน ซุนเฟยตะลึงงันเข้าใจความคิดของแลมพาร์ดแล้วเขาส่ายหน้าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ท่านลุงแลมพาร์ดเรื่องที่ข้าจะรบกวนท่านไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเป็นแบบนี้อีกสักครู่ข้าจะเปิดฉากโจมตีพวกมันก่อน ดังนั้นข้าหวังว่าในสถานการณ์แบบนี้ท่านจะรักษาเสถียรภาพของที่นี่เพื่อข้าและหากข้าโชคร้ายตายขึ้นมาข้าหวังว่าท่านจะช่วยดูแลแองเจล่า ปกป้องนางและเจมม่าให้หนีออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย ตอนที่ 42 นักรบผู้แข็งแกร่ง หือ แลมพาร์ดไม่เคยคิดเลยว่าจู่ๆอเล็กซานเดอร์จะขอร้องแบบนี้ ในสถานการณ์ที่อันตรายแบบนี้สิ่งแรกที่คิดไม่ใช่ความปลอดภัยของตัวเองแต่เป็นให้ยอดฝีมืออันดับหนึ่งไปคุ้มครองแองเจล่าสาวน้อยบอบบางคนนั้น ช่างเป็นการกระทำที่เหนือความคาดหมายของผู้คนจริงๆนั่นทำให้ในใจของแฟรงค์แลมพาร์ดบวกคะแนนให้เด็กหนุ่มมหัศจรรย์ตรงหน้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ก็เป็นคะแนนเล็กน้อยเท่านั้น เพราะแผนการที่อเล็กซานเดอร์ตัดสินใจจะเริ่มบุกโจมตีก่อนทำให้แลมพาร์ดตัดคะแนนการประเมินค่าไป10คะแนน โง่งมอย่างเห็นได้ชัดภายใต้สถานการณ์แบบนี้การเลือกที่จะเริ่มเปิดฉากโจมตีก่อนก็คือไอ้โง่ชัดๆการกระทำแบบนี้เป็นการทำลายชีวิตที่มีค่าของทหารเมืองซัมบอร์ดอย่างเปล่าประโยชน์พวกข้าศึกมีทั้งจำนวนคนที่มากกว่าและอุปกรณ์ก็ครบครัน นี่เท่ากับมอบโอกาสที่จะทำให้พวกข้าศึกสามารถชนะสงครามได้อย่างง่ายดาย แลมพาร์ดยอมรับว่าในสงครามก่อนหน้านี้อเล็กซานเดอร์ได้แสดงความกล้าหาญอย่างยิ่งกล้าหาญเกินกว่าที่เขาคาดไว้ด้วยซ้ำแต่ในสงครามที่เป็นเหมือนเครื่องบดเนื้อคราวนี้ หากไม่ใช่ผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งระดับจันทราขึ้นไปคงไม่สามารถทำตามแผนของเขาได้แค่ความกล้าหาญส่วนตัวมันไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ แลมพาร์ดไม่หวังจะให้อเล็กซานเดอร์คิดว่าหลังจากที่ได้รับชัยชนะในการต่อสู้เล็กน้อยไม่กี่ครั้งมาทำให้ตัวเองทะนงตนขึ้นมา หากอยากโจมตีบางทีข้าอาจจะไปทำลายเครื่องยิงหินพวกนั้นสัก 2-3 เครื่อง ดังนั้นท่านไม่ต้องรีบไปตายหรอก เพื่อวิญญาณของสหายเก่าที่ขึ้นสวรรค์ไปนานแล้วเพื่อสาวน้อยที่ใสซื่อบริสุทธิ์อย่างแองเจล่าในที่สุดแลมพาร์ดก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะกำเริบ ก็อยากจะออกไปเสี่ยงอันตรายออกไปทำลายเครื่องยิงหินที่ถือว่าเป็นภัยคุกคามใหญ่ของเมืองแซมบอร์ดหวังว่าด้านล่างเครื่องยิงหินจะไม่มียอดฝีมือฝ่ายข้าศึกคอยปกป้อง ท่านลุงแลมพาร์ดนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องเครื่องยิงหินพวกนั้นด้วยสถานการณ์ปัจจุบันแม้ว่าท่านจะทำลายเครื่องยิงหินได้จริงๆก็เกรงว่าเมืองแซมบอร์ดก็ยังคงยืนหยัดได้ไม่นานอยู่ดีท่านวางใจเถอะข้าเป็นคนหนุ่มกลัวตายขนาดนี้หากไม่มั่นใจจะไม่มีทางทำเรื่องนี้อย่างแน่นอน ซุนเฟยพูดถึงตรงนี้ก็พลันเปลี่ยนท่าทางเป็นเคร่งขรึมก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้ๆหนึ่งก้าวและกระซิบ ท่านลุงท่านจำเป็นต้องอยู่บนกำแพงนี้เพราะมีแค่ท่านที่ทำให้อสรพิษที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดพะว้าพะวังได้ สีหน้าของแลมพาดพลันเปลี่ยนไปชั่วครู่ เจ้าก็รู้หรือ มุมปากของซุนเฟยก็พลันฉีกยิ้มลึกลับออกมาแล้วพยักหน้าเล็กน้อย น่าเสียดายที่ข้าพบเพียงร่องรอยเล็กๆน้อยๆไม่กล้ามั่นใจว่าเป็นใครกันแน่แต่ข้ารู้สึกได้ว่าในเมืองแซมบอร์ดบางทีอาจจะมีแค่ท่านที่สามารถรับมือกับเขาได้ชั่วคราว แลมพาร์ดพยักหน้า วินาทีต่อมาสายตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นแหลมคมขึ้นมาเขามองซุนเฟยจากบนลงล่างอย่างละเอียดชั่วครู่ทันใดนั้นร่างของเขาก็แผ่คลื่นสีฟ้าออกมาห่อหุ้มที่แขนขวาทั้งหมด เขาไม่พูดไม่จาแต่เดินก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วระเบิดคลื่นพลังแข็งแกร่งชกออกไปอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าไปที่อกของซุนเฟย แรงกดดันที่เหมือนภูเขาสูงหมัดที่มาพร้อมกับเสียงระเบิด ทุกคนรอบข้างต่างพากันคาดไม่ถึงยอดอันดับหนึ่งเมืองแซมบอร์ดจู่ๆก็ลงมือทำร้ายราชาอเล็กซานเดอร์ทำให้พวกเขาพลันตกใจไปชั่วขณะ แต่ซุนเฟยเหมือนกับจะคาดไว้แล้วเขาไม่มีทีท่าตื่นตกใจแต่อย่างใด ตูม เขาเองก็ชกสวนออกไปเช่นกันยินดีแลกหมัด หมัดนี้ไม่แฝงพลังทักษะใดๆทั้งหมดเป็นพละกำลังล้วนๆในร่างของเขาแม้จะไม่ได้แฝงไปด้วยพลังทักษะแต่หมัดนี้กลับทิ้งภาพตกค้างในอากาศเสียงระเบิดกลางอากาศดังสนั่น ตึง สองหมัดกระแทกชนพร้อมกัน ทันใดนั้นคลื่นพลังที่แข็งแกร่งเหมือนคลื่นยักษ์ก็ระเบิดเสียงดังสนั่นเหมือนพายุหมุนรุนแรงพัดมาตรงแนวราบทหารที่อยู่บริเวณใกล้ๆต่างถูกแรงลมพัดใส่จนต้องหลับตาแน่น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องก็เซถอยหลังออกมาดาบในมือก็แทบจะกำไว้ไม่อยู่ คลื่นพลังสีฟ้าบนแขนของแลมพาร์ดก็พลันสลายหายไปร่างสั่นอยู่ไม่กี่ครั้งแต่ก็สามารถที่จะยืนได้มั่นคง ซุนเฟยถอยหลังไป 2-3 ก้าวถึงจะยืนได้มั่นคงหอบหายใจถี่ไปชั่วครู่กำปั้นชาและเจ็บไปทั้งแขน ดีไม่เลวเลย แลมพาร์ดพยักหน้าสายตาที่มองซุนเฟยมีประกายความพอใจแต่กลับยากที่จะระงับความประหลาดใจและตกใจไม่ได้ ในที่สุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแซมบอร์ดก็เห็นด้วยกับการตัดสินใจของซุนเฟยเขาพูดด้วยท่าทางซับซ้อน ด้วยพลังนี้คงจะพอป้องกันตัวเองได้ดีข้าจะอยู่ที่นี่ท่านก็ออกไปรบเถอะแต่ระวังตัวด้วยหากสถานการณ์เลวร้ายก็อย่าฝืนทำลายเครื่องยิงหินสัก 2-3 เครื่อง ให้พวกข้าศึกได้รับบทเรียนสักเล็กน้อยพอแล้วรีบกลับมาหากพวกเรายื้อเวลาอีกสักระยะราชอาณาจักรเซนิตอาจจะได้รับข่าวและส่งกำลังเสริมมาที่นี่อย่างรวดเร็วแน่ๆนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีที่แลมพาร์ดพูดมากที่สุดแม้ว่าจะเป็นเพียงประโยคสั้นๆไม่กี่ประโยคแต่ซุนเฟยกลับรู้สึกได้ถึงความห่วงใยลึกซึ้งในคำพูดนั้น ท่านวางใจเถอะข้ารู้ดีว่าควรทำอะไร ซุนเฟยพูดจบก็โค้งกายจากนั้นก็หันหลังเดินไปที่หอสังเกตการณ์ ความจริงแล้วในชั่วพริบตาที่แลมพาร์ดลงมือเมื่อครู่เขาก็รู้แล้วว่ายอดฝีมืออันดับหนึ่งเมืองแซมบอร์ดต้องการจะทดสอบพลังของตัวเองหลังจากมั่นใจกับพลังของเขา แลมพาร์ดจึงยอมเห็นด้วยกับแผนการเริ่มโจมตีของเขา และการลงมือครั้งนี้ก็อยู่ในการคาดเดาของซุนเฟยก่อนหน้านี้คนเถื่อนเลเวล 12 สามารถต่อกรกับนักรบ2ดาวได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าเผชิญหน้ากับนักรบ3ดาวก็คงยากอยู่เหมือนกัน เมื่อครู่ที่แลมพาดชกออกมา ซุนเฟยก็ใช้พลังทั้งร่างชกสวนกลับแม้จะทำลายคลื่นพลังบนแขนเขาได้แต่ซุนเฟยเองกลับต้องถอยหลังไป 2-3 ก้าวทำให้เสียโอกาสไป จะต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วกว่านี้ ซุนเฟยตัดสินใจอย่างแน่วแน่รอหลังจากที่สถานการณ์เลวร้ายของเมืองแซมบอร์ดนี้ถูกจัดการเสียก่อนเขาจะรีบกลับไปโลกเดียโบลฝึกฝนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แผ่นดินอาเซรอตที่เต็มไปด้วยสงครามหากอยากมีชีวิตรอดอยากปกป้องคนสำคัญจะต้องมีหมัดที่หนักและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เมื่อกลับมาที่หอสังเกตการรู้ก็ได้พาชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่20คนมารออยู่ที่นี่แล้ว คนเหล่านี้ต่างมีรูปร่างสูงใหญ่องอาจทุกคนและสูงมากกว่า2 เมตรท่อนบนเปลือยเปล่าโชว์กล้ามเนื้อที่แข็งแรงราวกับสร้างมาจากหินและเหล็กกล้าเปี่ยมด้วยพละกำลังที่พรุนพล่าน ร่างกายเต็มไปด้วยขนเหมือนสัตว์ป่าและเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายจนทำให้ผู้คนเห็นแล้วหนาวเย็นยะเยือก ทุกส่วนของร่างกายมีกลิ่นอายดิบเถื่อนเหมือนมอนสเตอร์รูปร่างคนที่เดินออกมาจากป่า นี่ก็คือนักรบทรงพลัง20คนที่บรูคคัดเลือกออกมาตามคำสั่งของซุนเฟย ปึงปึง ซุนเฟยพยักหน้าก่อนจะยกมือทุบหน้าอกชายที่ยืนอยู่ข้างๆตัวเองยิ้มออกมาพลางถาม นักรบบอกข้าสิเจ้าชื่ออะไรดร็อกบ้าขอรับฝ่าบาทข้าชื่อดิดิเยดร็อกบ้าขอรับ ดีพิสูจน์ให้ข้าดูหน่อยสิว่าเจ้ามีพลังมากแค่ไหน นักรบร็อกบา ซุนเฟยพูดออกมา ดร็อกบ้าได้ยินดังนั้นใบหน้าก็เผยรอยยิ้มเรียบง่ายและซื่อตรง ชายฉกรรจ์กวาดสายตามองไปรอบๆก่อนจะหมุนกายเดินไปตรงด้านหน้าผนังหินหอสังเกตการร่างกายเตี้ยๆเดินไปยกเศษผนังหินที่พังทลายที่สูงราวๆ 4-5 เมตร ออกแรงยกเห็นได้ชัดถึงกล้ามเนื้อบนร่างและสองแขนที่ปูดขึ้นมาก่อนที่จะยกผนังหินขึ้นมาไว้และค้างมันอยู่นาน ในดวงตาของซุนเฟยปรากฏความยินดี ผนังหินนี้น้ำหนักน่าจะประมาณ 600-700 จิน 300 กิโลกรัมผนังหินถูกดร็อกบายกขึ้นมาแบบไม่ลำบากมากนักเหมือนกับว่าเขายังมีแรงเหลือเฟือ ซุนเฟยต้องยอมรับว่าสมรรถภาพทางกายของคนธรรมดาทั่วไปในแผ่นดินอาเซรอตเหนือชั้นกว่าคนบนโลกเก่าของเขาเสียย่ออีก ชายที่ชื่อดรอกบาหักอยู่ในโลกเก่าของเขาจะต้องได้เข้าร่วมการแข่งขันยกน้ำหนักระดับโลกและเตะแชมเปี้ยนนักยกน้ำหนักระดับโลกลงกระป๋องแน่ๆเยี่ยม สมแล้วที่เป็นนักรบไร้พ่าย ซุนเฟยหัวเราะพลางเอ่ยชมก่อนจะเดินไปยกผนังหินที่ดร็อกบ้าถือไว้เพียงมือเดียวออกแรงเล็กน้อยยกมันโยนทิ้งไปไกลๆเสียงดังตูมฝุ่นคลุ้งกระจายเศษหินกระดอนขึ้นมาทีหนึ่ง การกระทำแบบนี้ทำเอานักรบทั้ง20คนมองตาค้าง ในบรรดาคนกลุ่มนี้ดร็อกบ้าเป็นคนที่มีพละกำลังแข็งแกร่งที่สุดแต่เขาก็ทำได้แค่ยกผนังหินขึ้นมาได้เท่านั้น คาดไม่ถึงว่าจะถูกราชาอเล็กซานเดอร์ใช้มือเดียวยกมันโยนทิ้งออกไปเหมือนโยนลูกไก่ออกไปนี่เป็นพลังอะไรกัน ช่างเหนือล้ำจินตนาการมากๆเห็นแบบนี้เหล่าชายฉกรรจ์ก็พากันเลื่อมใสศรัทธามองไปยังซุนเฟยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเทิดทูน นี่เป็นผลที่ซุนเฟยต้องการ หลังจากที่เข้าสู่โหมดคนเถื่อนด้วยเลเวล 12 ปัจจุบันพละกำลังของคนเถื่อนก็มีไม่น้อยกว่า 5,000 จิน 2,500 กิโลกรัม พลังกายที่ไร้ขีดจำกัดเป็นความสามารถเฉพาะของคนเถื่อนที่เขาแสดงแบบนี้ก็เพื่อเอาชนะชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ด้วยสิ่งที่พวกเขาถนัด และทำให้พวกเขายอมมอบความจงรักภักดีให้กับตัวเอง ในบรรดาทหารทั้งหมดของข้าด้านพละกำลังพวกเจ้าถือว่าแข็งแกร่งที่สุดแต่ไม่รู้ว่าความกล้าหาญของพวกเจ้าจะแข็งแกร่งเช่นพละกำลังหรือไม่ ซุนเฟยอยากจะกระตุ้นนักรบเหล่านี้เพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจของพวกเขา พูดประโยคนี้จบดวงตาของเหล่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ก็แดงก่ำทุกคนต่างทำท่าคันไม้คันมืออยากทุบตีศัตรูเต็มแก่ออกมา ฮ่าฮ่าดีมากข้าจะออกไปนอกเมืองเพื่อมอบบทเรียนที่ยากจะลืมให้พวกลูกหมาพวกนั้นว่าอย่างไรกล้าไปลุยด้วยกันกับข้าไหม ซุนเฟยหันกายแล้วชี้นิ้วไปทางข้าศึกที่ปักหลักอยู่บนสะพานเหมือนอสรพิษดำพลางถามเอ่ยถามด้วยรังสีฆ่าฟัน ฝ่าบาทข้าอยากออกไปมอบบทเรียนให้ไอ้พวกสารเลวนั้นไวๆแล้วขอรับ ร็อกบ้ากำหมัดชูไปทางพวกมันพลางพูดออกมาเสียงดัง ฝ่าบาทข้าอยากกระทืบข้าศึกสารเลวนั่นให้ข้านำหน้าด้วยเถิดนะขอรับ ข้าสามารถจัดการพวกมันด้วยตัวคนเดียวฮ่าฮ่าใครกลัวพวกลูกหมานั่นกัน ข้าเคยทุบหัวพวกมันมา21ตัวแล้วไม่ถือสาหากจะได้ทุบอีก21ตัว เหล่าชายฉกรรจ์ได้ยินการตัดสินใจซุนเฟยไม่เพียงไม่มีความหวาดกลัวแม้สักนิดกลับกันยังคันไม้คันมืออยากประเคนหมัดและฝ่าเท้าเต็มที ความหมายคืออยากจะพุ่งลงไปตะลุยกับพวกมันแล้ว ตอนนี้เอง ฝ่าบาทของที่ท่านให้เตรียมเรียบร้อยแล้วขอรับ เพียตะโกนมาแต่ไกลเขานำทหารจำนวนหนึ่งขึ้นมาบนกำแพงทุกคนบนกำแพงได้ยินก็หันไปมองทหาร40กว่านายที่เดินตามหลังเพียร ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยเหงื่อขณะที่แบกชุดอัศวินเกราะหนักขึ้นมา สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา